Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวน้ำหอมตามคำขอนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือ Prada Candy ครับ Prada Candy ตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกหรือตัว Original เลยนะครับ ก็เป็น Prada Candy EDP นะ ตัวนี้ออกวางจำหน่ายในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็น Eau de Parfum มี สามสิบ ห้าสิบ และ แปดสิบ มิลลิลิตร นะครับ ลักษณะของขวดก็จะเป็นอะไรที่ออกแนวเป็นสีที่มีความ contrasto นิดนึงนะ คือมีความเป็นชมพูส้มอะไรประมาณนี้นะฮะก็เป็นสีที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ สะดุดตามากๆเลย Perfumer นะครับคือคุณ Daniela Rose Andrea นะครับ แล้วก็มีคอนเซปต์เป็น Oriental Vanilla for Women นะครับ ส่วนกลิ่นนะครับก็จะมี Top Note เป็นคาราเมลครับ แล้วก็ Middle Note เป็น Musk และ Powdery Note ก็คือโน้ตแป้งๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ Base Note เนี่ยจะเป็น Benzoin และวานิลาครับ กลิ่นเปิดจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ได้เป็นแบบทดลองมาแบบนี้นะครับ ก็สามารถดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ ว่าไปซื้อมาจากร้านไหน แล้วก็หามาลองกันก่อนได้เนาะตรงนี้นะครับก็กลิ่นเปิดเนี่ย มันจะเป็นกลิ่นที่แบบ ออกมามันจะมีความเป็นวานิลาคาราเมล แล้วมีความหวานใสซ่าคล้ายๆกับตัวอมยิ้มอะครับ อมยิ้มแบบไหนเลยคืออมยิ้มรสผลไม้อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเผอิญว่าอันนี้เนี่ยคือผมไปซื้อมากินเล่นนะครับ เผื่อว่าเก็บไว้ก็เลยเป็นรสชาติประมาณเนี้ย คือกลิ่นมันจะประมาณนี้เลยครับ เป็นกลิ่นที่ประมาณที่แบบว่าเหมือนกับเป็นอมยิ้มผลไม้อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งก็สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะสำหรับตัวอมยิ้มผลไม้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ไม่ได้มาขายของหรือมาขายอมยิ้มเนาะ ไม่ได้เป็น prop ด้วยนะครับ คือเผอิญซื้อมาแล้วรู้สึกว่ากลิ่นมันคล้ายๆกันนะครับ แล้วกลิ่นนะครับหลังจากความอมยิ้มผ่านไปแล้วกลิ่นมันกลับเซตตัวออกมาเป็นลักษณะของกลิ่นที่เหมือนกับ เป็นกลิ่นที่มีความหวานครีมบางๆนะครับ แล้วก็จะมีความแป้งๆ ชัดเจนตั้งแต่แรกเลยนะครับ คือมันค่อนข้างจะเหนือจินตนาการนิดนึงนะ คือตอนที่เปิดมาตอนแรกเนี่ยมีความรู้สึกว่าตั้งใจว่ามันจะน่าจะเป็นกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นลูกอมรสผลไม้อะไรประมาณนี้นะ หรือว่าความคาราเมลจัดนะ ซึ่งมันก็อยู่ได้ไม่นานครับ คือความคาราเมลจัดมันจะออกมาในครั้งแรกนะ คือมันจะหวานจนกระทั่งรู้สึกว่าเฮ้ยหวานมากอะ คือเป็นอะไรที่ออกแนวเหมือนของหวานมากๆ แต่พอทิ้งไปสักพักนึงกลิ่นมันกลับเป็นแนวที่จะออกเป็นกลิ่นเหมือน amberic หน่อยๆนะ คือมันจะมีความอวนๆของอัมพันธ์น่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นที่ออกไปในโทนที่แบบหวานครีมๆบางๆนะครับ คือตรงนี้เนี่ยไม่ได้หวานแรงอย่างชื่อของเขาเลยนะ แล้วก็กลิ่นบนผ้านะครับจะเหมือนกลิ่นผลไม้รวมจางๆ แล้วก็ติดผิวค่อนข้างนานเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่ดีบนผ้านะครับ แล้วก็บนผิวก็กลิ่นดีด้วยนะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ยพอผ่านไปสักประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ กลิ่นเนี้ยมันจะออกเป็นกลิ่นที่เป็นโทนที่แบบมันจะมีความยางๆแบบ วานิลาบางๆ แล้วก็มันจะมีความแบบ มันจะเหมือน amberic นิดๆนะครับ คือมันจะมีความอวนๆคล้ายอัมพันธ์หน่อยๆบนผิวอะ คือไม่แน่ใจว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ แล้วก็มันจะมีความที่แบบ เป็นกลิ่นที่แบบว่า มันจะเป็นแป้งที่ออกเป็นแป้งที่อมความหวาน แต่ว่าไม่ค่อยแห้งสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นกลิ่นครีมวานิลาที่ค่อนข้างจะอยู่ในระดับที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็เป็นอะไรที่ดูสุภาพด้วยนะครับ ลักษณะบุคลิกเนี่ยจะเป็นลักษณะของผู้หญิงที่มีความแบบ อ่า ซับซ้อนปานกลาง แล้วก็จะมีลักษณะของกลิ่นที่อมหวานเป็นบางครั้งนะ มีความอมเปรี้ยวเบาๆนะครับ แต่ว่ามันจะโชยๆเป็นพักๆนะ คือกลิ่นเนี่ยสักพักมันจะแอบมีความอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ แล้วก็คือกลิ่นมันจะเป็นแนวแบบเหมือนกับลูกอมที่มันไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ คือมันเป็นกลิ่นที่แบบ fruity เบาๆนะครับ มีความ amberic นิดๆ มีความแป้งๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ คือมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็กลิ่นพอผ่านไปสักประมาณ อ่า หนึ่งชั่วโมงไปแล้วเนี่ยกลิ่นมันจะมีความเป็นคาราเมลซึ่งค่อนข้างชัด แล้วก็จะหวานคงตัวไปเรื่อยๆเลยนะครับ มีความรู้สึกเหมือนเป็น อ่า ขนมหวานที่มีความอร่อยพอสมควร แล้วก็ไม่ได้หวานจนเกินไปนะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายครับ คะแนนของเซนส์นะครับให้อยู่ที่ สี่จุดสองห้า ดาวครับ คือเป็นคะแนนเซนส์ที่ดีเลยทีเดียว คืออยู่ในระดับดีอะ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่นะ คือมีความรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันยังอีกนิดหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดว่ามีความคมในเรื่องของ อ่า ความอร่อยของความเป็นคาราเมลมากกว่านี้นิดนึงอะ คือมันอาจจะทำให้รู้สึกว่ากลิ่นนี้ดูดีขึ้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพอมันอยู่บนผิวผมแล้วเนี่ย การพัฒนากลิ่นของเขาไปในทางที่แบบค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยหวานนัก แล้วก็จะมีลักษณะของกลิ่นที่ดูคลุมเครือนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นกลิ่นหวานที่หวานกำลังพอดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ Versatility นะครับให้อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นกลิ่นที่ออกไปในโทนหวานอร่อยนะครับ แต่ว่ากลิ่นที่พอ stable แล้วเนี่ย เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างไปในทางสุภาพ แล้วก็ให้บุคลิกของผู้หญิงที่มีความสุภาพอ่อนหวานได้อย่างดีเลยทีเดียว แต่ผู้หญิงที่ออกแนวจะไม่ค่อยอ่อนหวานสักเท่าไหร่ อันนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเสริมบุคลิกในเรื่องของความสดใส แล้วก็ความขี้เล่นได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับสำหรับ Prada Candy ตัวนี้นะ Performance นะครับ การกระจายตัวของเขาเนี่ยจะเป็นการกระจายตัวประมาณ หนึ่ง ฟุตในตอนเปิดค่อนข้างจะแรงเหมือนกัน คือเปิดปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกว่าหวานจนแบบหวานจี๊ดเลยนะครับ แต่ว่าสักพักหนึ่งเนี่ยกลิ่นมันจะแบบกระจายตัวจางๆอ่ะ คือไม่เกินฟุตนะครับ ประมาณ สองสาม ฝ่ามือประมาณเนี้ย คือดมประมาณนี้ได้กลิ่นบางๆนะครับ แล้วก็ต้องดมประมาณเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นกลิ่นที่กระจายตัวบางๆแบบนี้ แต่ว่าต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเนื่องจากความบางแต่ต่อเนื่องผมก็เลยให้เรื่องของการกระจายตัวหรือว่าเรื่อง performance ของกลิ่นอยู่ที่ สี่ ดาวนะครับสำหรับ performance ตัวนี้ long lasting นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอยู่นานพอสมควรเลย คือกลิ่นเนี่ยกระจายตัว work work ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ ผมว่าประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงถึง สี่ ชั่วโมงกว่านะครับ ประมาณนั้นนะ คือค่อนข้างนานเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ผิวแบบเก็บน้ำหอมได้ดี หรือว่าชุ่มชื้นดีๆอะไรประมาณนี้ หรือว่าอากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงเนี่ย ตรงนี้สามารถส่งกลิ่นได้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเลยนะครับ ค่อนข้างนานเลยทีเดียว แล้วก็กลิ่นเนี่ยติดผิวมากกว่า แปด ชั่วโมงนะ คือหลังจาก แปด ชั่วโมงไปแล้วนะครับ ก็ยังสามารถดมแบบอย่างเงี้ย แล้วยังได้กลิ่นที่เป็นแบบความหวานคาราเมลบางๆชัดเจนมากๆนะครับแต่ว่ากลิ่นเนี่ยจะมีความ powdery ค่อนข้างเยอะในตอนท้ายนะครับกลิ่นบนผิวแล้วก็ในเรื่องของราคานะครับตัวนี้นะครับขวดเต็มมันจะอยู่ที่ประมาณสัก สามถึงสี่พัน บาทนะครับในขนาด แปดสิบ มิลลิลิตร นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ราคาอยู่กลางๆนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยแนะนำว่าคนที่ใช้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของผู้หญิงที่แบบทำงานในออฟฟิศนิดนึงนะครับคือแบบว่าไม่น่าจะสมบุกสมบันมากเนื่องจากว่ากลิ่นพอกระจายตัวกลางแดดแล้วมันจะรู้สึกเหมือนเป็นขนมอะครับมันก็เลยอาจจะทำให้ดูเหนอะหนะได้บ้างเล็กน้อยนะแต่ว่ามันก็ยังให้ความสดชื่นได้เหมือนกันเพราะว่ามันแอบอมเปรี้ยวอะอันนี้ต้องลองเองนะครับผิวบางคนมันจะอาจจะเหนอะหนะก็ได้แต่ว่าผิวบางคนมันอาจจะออกเป็นอะไรที่ออกเป็นแป้งสะอาดๆแต่ว่ากลิ่นประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงผ่านไปแล้วมันก็ safe safe อยู่นะสำหรับการออกแดดนะตัวนี้คือมันจะค่อนข้างเป็นในทางแป้งแล้วก็แอบมีความเป็น fruity เบาๆนะครับตัวนี้ก็เลยสามารถใช้งานได้เช่นกัน แล้วถ้าใครนะครับที่ใช้ Prada Candy EDP ตัวนี้อยู่นะครับชอบหรือไม่ชอบอย่างไรคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วอย่าลืมครับอย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับสามารถพูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook และ Instagram นะครับและอาจจะสามารถไป Follow กันได้ที่ Clubhouse นะครับอยากจะคุยกันในหัวข้อของน้ำหอมแบบบ้านๆนิดนึงนะครับก็สามารถจะ suggest หัวข้อกันมาได้นะครับแล้วก็จะเปิดห้องให้สักวันหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะเปิดห้องเป็นรายสัปดาห์ก็ได้อันนี้ก็ลองติดตามกันดูครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย